วันพฤหัสที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เราเริ่มต้นเดือนใหม่ และในเช้าวันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ในบูชาขอบพระคุณ ต่อไปจากเมื่อวานนะครับ เรื่องราวของ เจเนซิส หรือปฐมกาล ซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบ บท แต่ว่าเราเดินทางไตร่ตรองมาถึงบทที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นบทหนึ่งที่มีชื่อเสียง และก็ท้าทายเรื่องของความเชื่อของพวกเรานะครับ ขณะเดียวกันแมทธิวก็เล่าเรื่องราวต่อไป ในพระวจนะบทที่เก้าที่เราได้ฟังมา พระเยซูคริสต์นั้นมีพันธกิจโดยที่รักษา คนเจ็บคนไข้คนพิการ ซึ่งสื่อความหมายที่สูงไปกว่านั้นนะครับ ไม่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะรักษาเฉพาะ โรคร้ายทางฝ่ายร่างกาย แต่พระองค์มีเป้าประสงค์หรือความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น วันนี้ถ้าเราได้มาไตร่ตรองกันถึงปฐมกาล เรื่องราวของอับราฮัม ที่ ต้องกะที่พระเจ้ามีบัญชาว่าให้เสียสละ ที่ นำลูกชายอิสอัค ไปบูชาต่อพระเจ้านั้น เป็นเรื่องที่ เราก็ฟังดูแล้วเราเรามีความรู้สึกเรียกว่า mixed feeling ก็หลายอย่างแล้วแต่ เราจะไตร่ตรองในรูปแบบใด เมื่อวานเราเพิ่งจะ ฟังพระวจนะของพระเจ้า ว่าอับราฮัมนั้นมีบุตรอยู่สองคน คนแรกก็คืออิสมาอิล ที่เกิดจากนางฮักกาชาวอียิปเชียน และเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว เป็นปัญหาที่นางซาร่ากับฮักกาและลูกทะเลาะกันก็ต้องแยก ก็ได้เล่าให้ฟังถึงความรับผิดชอบ ของอับราฮัมที่เป็นบิดา เป็นหัวหน้าครอบครัว มีวิธีจัดการ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่กลุ้มใจของ ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมาก แต่ทว่าพระเจ้าก็จะมี แนวทางมีแผนการ และอับราฮัมก็ได้จัดการเรื่องนี้ ท่านเศร้าใจนะครับที่ต้องสูญเสีย ลูกคนแรกไปสูญเสียในลักษณะที่ต้อง ออกเดินทางไปแล้วก็ ในสิ่งที่เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมที่ทำให้อึดอัด ต่างๆ และแต่ว่าเป็น สิ่งที่พระเจ้าได้เข้ามาสอนมาแทรกอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และวันนี้อีกอับราฮัมก็กำลังจะมีความสุขอยู่กับอิสอัค ที่เป็น ลูกที่เกิดจากนางซาร่าที่เป็น ภรรยา แท้ๆของท่าน แต่ว่ากำลังจะมีความสุขคล้ายๆกับว่า เหตุการณ์ก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่เป็นชีวิตจริงของเรา บางทีเราเผชิญกับปัญหาเราแก้ปัญหาที่หนึ่งได้ปัญหาที่สองก็ตามมา เมื่อแก้ปัญหาที่สองได้ปัญหาที่สามก็ตามมาคล้ายๆว่าการเดินทางชีวิตนั้น มันแลดูไม่หยุดหย่อน ในครอบครัวเราเลย แม้กระทั่งมีปัญหาทั้งเรื่องของลูกอ่ะปัญหาแก้ปัญหาเรื่องลูกคนที่หนึ่ง จบไปอ่ะปัญหาเรื่องลูกที่สองลูกคนที่สามอะไรก็จะเป็นแบบนี้ ในสังคมทุกสังคมในทุกหน่วยงาน ในทุกองค์กร ก็จะมีปัญหาเช่นนี้ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราดูเหมือนว่าถ้าเราฟังแบบ ผิวเผินนะครับในเรื่องราวต่างๆเราก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากเพราะว่าเรา รู้ เราได้อ่านเราได้ฟังพระคัมภีร์ มาหลายรอบหลายตอน ขณะเดียวกันเราก็คงจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เรา คล้ายๆกับว่า ได้ได้รู้ ตอนปลายแล้วเหมือนกับจบแล้วคล้ายๆกับการดู ดูภาพยนตร์หรือว่า ดูหนังเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่ามันจะจบอย่างไร เราก็ก็ไม่อาจจะไม่ตื่นเต้น อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากมายแต่ทว่า บุคคลหนึ่งที่ยังไม่รู้จัก อนาคตไม่รู้จัก เวลาเราถูกทดลองในชีวิตมากมายเรายังไม่เห็นไปเหมือนกับไม่เห็นปลายอุโมงค์ตัวเราเองอยู่ในความมืด แต่ถ้าเรามองไม่เห็นทิศทางไม่เห็นปลายอุโมงค์ช่วงนั้นแหละมันจะเป็นวิกฤต และการที่เกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องคิดต่างๆนานาเป็นการทดลองใจแม้ณวันนี้เราก็ยัง เหตุการณ์หลายอย่างเรายังไม่เห็นปลายอุโมงค์ในขณะที่เราเผชิญกับความทุกข์เผชิญกับวิกฤตเผชิญกับสถานการณ์ในชีวิตต่างๆฉะนั้นเราอยากจะเห็น ว่าบั้นปลายในที่สุดนั้นเป็นอย่างไร แม้วันนี้เราเจริญชีวิตบางคนก็ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีหรือไปจนถึงวัยผู้สูงวัยถึงเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเราก็รู้แน่ๆแหละเราต้องต้องตายแหละแต่ทว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องเผชิญอย่างไรอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ในชีวิตฉะนั้นอะไรที่ยังไม่เกิดเนี่ยมันจะต้องทำให้เรากังวล อันนี้เป็นการวัดใจ เป็นการวัดความเชื่อ ฉะนั้นอับราฮัมเขาก็ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ทว่าความเชื่อมั่นของท่าน เมื่อมีความมั่นคงในความเชื่อพระเจ้าก็ที่จะทดลองในส่วนลึกของใจระหว่างความเชื่อ ของท่านกับสิ่งที่ท่านได้รับมากับพระเจ้านั้น ท่านรักสิ่งใดก็แน่นอนอยู่แล้ว อับราฮัมก็ มีทุ่มเททั้งหมดชีวิตให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ท่านเชื่อ ขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่อับราฮัมไม่ละเลยเลยก็คือ คำมั่นสัญญาในทุกกรณี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าได้รับปาก พระเจ้าได้สัญญา พระเจ้าซื่อสัตย์ อันนี้แน่นอน เพราะว่าท่านอาจจะผ่านชีวิตมามาก ท่านได้เห็น ท่าน เผชิญหน้า ท่านได้พบแล้วแล้วว่าจากประสบการณ์นั้นท่านผ่านพ้นมาอย่างไร ดุจดังวันนี้เมื่อพระเจ้าได้บอกให้นำบุตรชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวน บุตรชายที่เกิด จากซารา แล้วให้นำไป ถวายบูชาแด่พระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ บอกทำนายถึงหลายสิ่งหลายอย่างในอนาคตของชีวิตของอับราฮัม ก็เราต้องเปรียบเทียบดูดีๆนะครับ เวลาที่อับราฮัมนั้น ได้พาลูกชายขึ้นไปถวายบูชาบนภูเขามาลัย ชื่อภูเขามาลัยเป็นภูเขาที่ต้องใช้เวลาเดินทางไป ก็เลยบอกให้คนอื่นรออยู่ และเราได้จำเรื่องราวเรื่องนี้ได้ เพราะว่า อับราฮัมนั้นคงจะนอนไม่หลับแหละ นอนไม่หลับแน่นอน เป็นคนที่คงคิด เป็นคนที่จะต้อง ทำไมจะต้องเกิดขึ้นกับเรา คงจะต้องตั้งคำถามมากมาย จะต้องตัดพ้อ จะต้องท้อใจถอดใจ คงนับไม่ถ้วน แต่ทว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มากนั้นก็คือมั่นใจใน คำสัญญาของพระเจ้า แต่ว่าตอนนั้นท่านไม่ทราบไง ใครว่าท่านยังไม่เห็นปลายอุโมงค์ ไม่ทราบว่าเรื่องจะจบอย่างไร แต่ด้วยความที่ท่านท่านต้องมี เรียกว่าลำดับความสำคัญในชีวิต ว่าในเมื่อพระเจ้านำท่านมาถึงแค่นี้ เดินทางทุ่มเทมาจนถึงเพียงนี้ ท่านก็ยังมั่นใจว่าพระเจ้าจะต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลัง และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในขณะที่ท่านจะเรียกว่า ถวายบูชาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตัวเอง นั้นนั้นทูตสวรรค์พระเจ้าจึงบอกว่านี่เป็นการทดลองใจ ฉะนั้นเป็นการวัดใจกัน ฉะนั้น สิ่งนี้ จึงเราจึงเห็นว่าสัญลักษณ์อันหนึ่งก็คือ เราจะเห็นว่า มี แพะตัวหนึ่งนะครับแกะนั่นแหละที่มีเขาติดอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่หลายอย่างทีเดียวนะครับ สัญลักษณ์ข้อที่หนึ่งก็คือ อับราฮัมมีลูกชายสุดที่รักเพียงคนเดียว ท่านจึง อุทิศให้กับพระเจ้าได้ อุทิศอย่างเต็มเปี่ยมแม้กระทั่งชีวิตของลูกชายฉะนั้นท่านไม่ได้หวงแหนไม่ได้สงวนเอาไว้เลย ฉะนั้นเราต้องมาคิดตัวเราเองสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรามากมาย เราก็คิดว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราหวงเราแหนก็ถูกต้องทุกคนก็ต้องหวงแหนสิ่งที่เรามีแต่ทว่าในที่สุดแล้วเราก็จะต้องเจอ จุดหนึ่งที่ต้องเลือกตลอดเวลา ระหว่าง พระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็สำหรับตัวเราเอง สิ่งนี้เราก็ต้องชั่งวัดใจในความเชื่อ ฉะนั้นบุตรชายสุดที่รักก็ เหมือนกับพระเจ้าได้บอกล่วงหน้าแล้วพระองค์จะประทานพระบุตรฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องที่เล่ามา ก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าอยากจะถ่ายทอด ว่าอับราฮัมนั้นเป็นแบบอย่างเหมือนกับพระบิดาเจ้าในสวรรค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ประทานพระบุตรแต่พระองค์เดียวก็คือพระเยซูคริสต์อันนี้เริ่มแผนการการก่อกู้มนุษยชาติแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราฟังตั้งแต่บทที่แรกๆของปฐมกาล มนุษย์นั้นพระเจ้าประทานพระพรมากมายแต่มนุษย์นั้นใช้เสรีภาพในทางที่ผิด ฉะนั้นไปเลือกที่จะฟังเสียงของความชั่วร้ายความโน้มเอียงที่อยากจะยิ่งใหญ่ที่จะจองหอง แล้วก็ปีศาจก็สะใจซาตานก็อยากจะมาล่อลวงให้เราไขว้เขวแต่พระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งฉะนั้นรูปแบบของพระเจ้าจึงเกิดที่อับราฮัมและพระเจ้าอยากจะบอกสารเพียงแต่ว่า พระองค์ก็ได้ จะประทานพระบุตรแต่เพียงองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์มาบังเกิดและพระเยซูคริสต์นี่แหละ ที่ พระเจ้านั้นทรงหวงแหนที่สุด และพระองค์จะต้องมาตายแต่ พระเจ้าก็ได้จัดเตรียมหนทางไว้หน หนทางนั้นก็คือ อับราฮัมไม่ได้ ไม่ได้ฆ่าลูกเพราะพระเจ้าสัญญาไว้ ว่าจะให้เกิด เรียกว่าลูกหลานชาติยิ่งใหญ่แบบดวงดาวในท้องฟ้าและเม็ดทรายในทะเลเราก็ได้ยินบ่อยเรื่องนี้ แต่ทว่าพระเจ้าอยากจะให้สัญลักษณ์ว่าบุตรของพระเจ้านั้นก็คือที่จะมาเป็นลูกแกะนี่แหละ ที่จะมาไถ่โลกแล้วเป็นลูกแกะที่จะต้องถวายบูชาอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เหตุการณ์ศูนย์กลางทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทรงมาบังเกิด และสิ่งที่ เป็นสื่อให้เรามองเห็นจุดศูนย์กลางของพระเยซูคริสต์นั้นก็คือ จากความเศร้า เศร้าสลดทีเดียวระหว่างพ่อลูกก็คือ อับราฮัมกับอิสอัคแต่ในที่สุดแล้วโอ้ก็พระเจ้าได้แสดงถึง พระเมตตาของพระองค์ พระองค์ก็ได้บอกเครื่องหมายต่อไปในยัญญบูชาของลูกลูกแกะตรงนี้แล้วหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นพ่อลูกก็มีความยินดีแล้วก็เดินทาง กลับลงมาที่บ้านแล้วก็อีกสามวันนะครับใช้เดินทางนี้สามวัน เดินทางแล้วมองย้อนหลับกลับไปข้างหลัง ที่เทือกเขา มาลายา มาลายานี่ใช้เวลาเดินทางสามวันนะครับ แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วหลังจากนั้นเมื่อมองย้อนหลัง ก็ชวนลูกอีกว่าเราขึ้นไปบนภูเขานั้นกันอีกแต่ขึ้นไป อีกรูปแบบหนึ่งเดินทางสามวัน ขึ้นไปเพื่อจะระลึกถึงพระเมตตาพระเจ้าและที่นั่น ก็เปลี่ยนด้วยความสุขความยินดีเป็นสัญลักษณ์อย่างไรสัญลักษณ์ก็คือ นี่แหละ ลูกแกะที่พระเจ้าประทานให้นั้น กลับคืนชีพเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์นั้นได้ตาย แล้วก็ สามวันเสด็จกลับฟื้นคืนพระชนชีพด้วยเหตุนี้จึงเป็น จุดที่จะสอนชีวิตเราว่า เรื่องราวอับราฮัมนั้นเป็นรูปแบบที่พระเจ้าได้ให้ให้เห็นล่วงหน้าแล้ว เหมือนกับเป็นก็อย่างที่เรียนว่าภาพยนตร์ที่เรารู้รู้ตอนจบแล้ว ว่าเป็นฉันใดฉันนั้นช่วงนั้นพระเจ้าก็อยากจะบอกกับอับราฮัมว่าและการไถ่กู้ให้พ้นจากบาปทั้งมวลของมวลมนุษย์นั้นก็จะจบที่พระบุตรของพระเจ้านั่นเองวันนี้เป็นเรื่องเรื่องยากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องพระคัมภีร์ที่ตีความแบบ เรียกว่าแบบลึกซึ้งบางทีเราก็อาจจะเข้าใจยากแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปขอพระจิตเจ้าได้นำทางเราแต่ในพระวจนะของพระเจ้าพระวรสารในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เวลาพระเยซูคริสต์นั้น ได้ได้เล่าว่าพระองค์นั้น มากลับมาที่ กาเปอร์นาอุมแล้วก็ได้มีคน ผู้คนนะครับ ได้นำคนที่เป็น เรียกว่าพิการเป็นง่อย เดินไม่ได้ มารักษา เราก็อยากจะพูดดู ง่ายๆเลยนะครับข้อคิดง่ายๆก็แน่นอนละไอ้คนที่เรียกว่าพิการ เรียกว่าพาราไลซ์เนี่ยเป็นพวกที่เป็นง่อยเนี่ย มันอาจจะไม่มีความเชื่อก็ได้ อาจจะไม่ไม่รู้จักพระเยซูแน่นอนเขาอาจจะ ไม่เชื่ออะไรเลย ก็เป็นไปได้แต่ บุคคลที่เราจะให้ความสนใจก็คือเพื่อนๆเขา เพื่อนๆเขาเนี่ยก็อย่างอย่างน้อยอาจจะเพราะความเป็นเพื่อนเพราะความเป็นญาติ ก็จึงแบกหามเข้ามา วันนี้แมทธิวไม่ได้พูดถึง เรื่องของการแบกหามมาอย่างไรนะครับแต่ทว่า ในพระสารบุญมาระโกเล่าชัดเจนว่า ฝูงชนเบียดเสียดหาพระเยซูเขาไม่มีที่ ฉะนั้นเขาจึงปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วเป็นบ้านของปีเตอร์นั่นเองบ้านของเปโตรนั่นแหละ ฉะนั้นผมคิดว่า คนคงจะแปลกใจละที่รื้อหลังคาหย่อนผู้เจ็บป่วยลงมาไอ้ประเด็นวันนี้อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ตัวเรานั่นแหละ ที่เรายังพบอีกคนมากมายที่อาจจะไม่มีความเชื่อเรานั่นแหละเป็นหน้าที่ ที่จะต้องนำความหวัง เรานั่นแหละจะต้องเป็นผู้นำความเชื่อ ไปให้กับทุกคน เพราะว่าบุคคลที่เขาเจ็บเขาป่วยเขาอาจจะถอดใจไปแล้วเขาอาจจะไม่มีความเชื่อก็ได้ วันนี้เราจึงตั้งคำถามมากมายในชีวิตของเราว่า เราต้องการเพื่อนร่วมเดินทางในสังคม เราต้องการเพื่อนที่กำลังถอดใจ เราอาจจะเจอเพื่อนมากมายที่ ที่ไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาไม่เห็นคุณค่าทางศาสนาใดๆทั้งสิ้น แต่ทว่าเรานั้นแหละ ที่เรารู้จักพระเจ้าเรารู้จักหนทาง เราต้องช่วยกันแบกช่วยกันหามช่วยกันชี้นำเพื่อนำมาพบข่าวดีฉะนั้นภาษาปาฟรานซิสจึงเน้นเรื่องนี้ตลอดเวลาว่า ไม่มีใครจะอยู่ในโลกนี้อย่างลำพังแล้วเอาตัวรอดได้ ถ้าเราไม่จับมือเอื้ออาทรไปด้วยกัน และวันนี้เราต้องคิดถึงตัวเราเองแล้ว เราต้องจับมือกันไว้ให้มั่นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องการจะบอกกับคนง่อยคนพิการนั้น พงรักษาสัญลักษณ์ภายนอกก็คือ ร่างกายแหละทางกายภาพแต่ถ้าว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันง่อย แล้วก็สังคมปัจจุบันมันปิดตัว แล้วโดยเฉพาะในช่วงที่เราเผชิญกับวิกฤต เรื่องโรคระบาดเนี่ยทำให้หลายคนถอดใจทำให้หลายคน เอ่อ เรียกว่า ไม่อยากทำอะไรอีกแล้วเพราะชีวิตมันหมดหวังเรามีแต่ตัวเลือก ฉะนั้นภาษาฟรานซิสนี่จึงเตือนสติเรานะครับว่าถ้าโอกาสหรือวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนี้ถ้าเราพลาด ที่จะไตร่ตรองที่จะรื้อฟื้นความเชื่อของเรา เราเราก็จะพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ไปชีวิตมันจะมีอยู่สอง สองตัวทางเลือก ก็คือหลังจากวิกฤตต่างๆโรคระบาดชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น หรือไม่ก็แย่ลงไปเลยสำหรับบุคคลที่เรียกว่าไม่ต้องการที่จะ ทำอะไรเลยเหมือนกับยังไป จมปลักหรือว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวแต่อดีตและไม่มีหนทางใหม่ในชีวิตนี่แหละครับเราจึงต้องการเพื่อนร่วมเดินทางที่พระองค์ต้องการที่จะมารักษาไอ้โรคเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตในสังคม อัมพฤกษ์อัมพาตทางฝ่ายจิตของเรา ใจเราที่มันมันตายด้านไปแล้ว ใจเราที่มันแข็งกระด้างไปแล้ว ใจเราที่มันไม่มีความเอื้ออาทรต่อกันแล้ว ใจเราที่มันเรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วสังคมไทยโดยเฉพาะ มันเคยเป็นสังคมที่เอื้ออาทรต่อกันณวันนี้ ต้องตัวใครตัวมันซึ่งเป็นโลกาภิวัตน์ที่ปีศาจมันจะใช้กลอุบายนี้มาแทรกแซงเรานะครับฉะนั้นในพิธีบูชาขอบคุณในวันนี้ขอพระเจ้าได้รักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตทางวิญญาณทางดวงใจของเราให้หายเพราะความเชื่อที่เราต้องฟื้นฟูร่วมกันพ่อภาวนาในวันนี้สำหรับ ผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้นะครับภาวนาสำหรับผู้เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลผู้ที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตทางวิญญาณภาวนาสำหรับผู้ที่กำลังถอดใจมองไม่เห็นเป้าหมายชีวิตก็ขอพระเจ้าประทานกำลัง พ่อภาวนาสำหรับดวงวิญญาณในไฟชำระ ภาวนายังคิดถึงนะครับพระท่าน ธงฉานโชติกเสถียรนะครับแล้วก็บุคคลที่ล่วงลับ ยังภาวนาสำหรับญาติพี่น้องของเราบิดาของคุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อัปมัยก็จากไปท่านอายุตั้งร้อยสามปีก็เป็นคนมีความเชื่อดั้งเดิมที่สอนคำสอนในศาสนาจักรมากมายนะครับแล้วก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และในเดือนนี้ทุกคนและจุดประสงค์เจตนารมณ์ต่างๆของพี่น้องทุกคน อาเมน